ในค่ำคืนที่ชาวบ้าน ในแถบพื้นที่ชนบท กำลังหลับไหลกันอย่างสบายใจ ก็ถูกรบกวน ด้วยเสียงของรถมอเตอร์ไซค์ที่แข่งกันอย่างดุเดือดในค่ำคืนนี้ และมัน ก็เป็นแบบนี้ติดต่อกันมาหลายคืนแล้ว จนมีบางคนที่ไม่พอใจ และหวังว่าจะหยุดการแข่งขันของพวกเด็กแว้นให้อยู่หมัด ลวดหนาม ตะปู ถูกโรยออกไป หวังหยุดเพียงแค่การแข่งขัน แต่ในความเป็นจริง มันกลับทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายมากยิ่งกว่าเดิม เพราะมีใครบางคนเสียชีวิตทันที หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุ เด็กแว้น ถือได้ว่าเป็นปัญหาสังคมที่หลายคน คิดหาทางออกกันอยู่ แต่บางครั้งการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ อาจไม่ใช่ทางออกเช่นเดียวกับเรื่องราวในวันนี้ ที่ถึงแม้ จะมีเรื่องความตาย เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ ให้กับใคร หลายๆคน เช้าวันต่อมา รถที่พังถูกนำมาจอดไว้ที่หน้าอู่ของช่างทอง ที่เพิ่งเปิดร้าน เมื่อได้เห็นรถแต่งซิ่งที่พัง ช่างทองถึงกับส่ายหน้าและหันไปมองวัยรุ่นสองคนที่มายืนรอ พวกเอ็งเอาอีกแล้วเหรอ เมื่อคืนแค่ได้ยินเสียงอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีใครเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรได้ไงล่ะช่างทอง ไอ้กึ้งนะ ไอ้กึ้งมัน
อย่าบอกนะ ว่าคนที่เสียคือมันน่ะ
ก็ไม่น่าจะทำถึงขนาดนั้นนะนี่ก็เห็นว่าตำรวจตามจับอยู่นะช่างทองแต่เรื่องอื่นน่ะเอาไว้ก่อนช่วยซ่อมรถให้พวกผมหน่อยได้ไหม
โถ่เอ้ย น่าสงสารแท้ๆไอ้กึ้ง ส่วนรถพวกเองอ่ะ ข้าไม่อยากซ่อมให้แล้วเว้ย ซ่อมก็เอาไปแข่งเสียงดังทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกอ่ะ ข้าเนี่ยโดนบ่นจนหูชาแล้ว
ถ้าช่างไม่ซ่อมรถให้พวกผม แล้วช่างทองจะเอาเงินที่ไหนเล่า ลำพังชาวบ้านที่เอารถมาเปลี่ยนแค่ยางก็คงได้ไม่เท่าไหร่จริงไหม
เอ้ยพวกเองนี่นะ ถามจริงๆเหอะข้ามันน่าเงินนักเหรอวะ ทุย เงินก็ได้ ข้าจะซ่อมให้ เห็นแก่เงินนะโว้ยไม่ได้เห็นแก่พวกเอง ช่างทองตกลงที่จะซ่อมรถให้ แม้จะไม่อยากทำและอยากจะสอนให้กลุ่มวัยรุ่นเลิกสร้างความเดือดร้อน แต่ลำพังตัวของช่างทองเอง ก็ได้แค่บ่นเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปก็เท่านั้น เพราะขนาดพ่อแม่พวกวัยรุ่นก็ยังไม่ฟัง เฮ้ยจะทำยังไงดีวะ ให้พวกมันหยุดเนี่ย น่าหนักใจจริงๆหรือจะให้มันวิ่งแบบเอาล้อออกดีไหมวะ
ช่างทอง ตอนนี้ช่างทองน่าจะหนักใจเรื่องอะไรมากกว่านะ ดูๆแล้วขาดหลายอย่างเลย พรุ่งนี้ต้องเข้าเมืองอีกแล้วเด้
เออ ก็ใช่ แล้วเองมาเป็นใครวะรู้ได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
โธ่ช่างทอง จำกึ้งไม่ได้เหรอ กึ้งคนที่ยิ้มหวานๆไง
อ๋อไอ้กึ้ง <laughs> มึงตายแล้วนี่
ก็ใช่
<laughs> มึงตายแล้วแสดงว่ามึงก็ต้องเป็น
ผี
เออเป็นผี <laughs> ผีหลอก นี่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 เองเป็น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 ผีจริงๆใช่ไหมมึงมึงเป็นผีอ่ะมึงมาได้ยังไง
<laughs> หัวเราะยังไม่มีเหตุผล
ช่างทองไม่ใช่คนกลัวผี เพราะเจอผีมาหลายครั้งแล้วในชีวิต แต่สิ่งที่ช่างทองไม่ชอบเลยก็คือเวลาที่อยู่ใกล้พวกวิญญาณเพราะเขาจะขนลุกตลอดเวลา เฮ้ยจะทำให้ขนลุกอะไรอยู่ตลอดเวลาวันเนี่ยคนอื่นไม่เยอะแยะจะโผล่มาหลอกข้าทำไมข้าไม่ได้เป็นคนทำให้เองต้องจากไปนะโว้ย
ปะโถช่างทองขี้บ่นจริงๆเลยก่อนจะบ่นเช็ดหน้าดำๆก่อนดีกว่าไหม
นี่คุณกึ้งกรุณาไปที่ชอบที่ชอบเลยนะครับ ไม่ก็ไปสั่งสอนเพื่อนพวกเองอะ เรื่องที่ชอบแว้นแว้นกันเนี่ย
ปัญหานี่สินะ ที่ทำเอาชาวบ้านไม่ชอบพวกเรา งั้นเดี๋ยวข้าจัดการเอง
อ๋อ จะมาก็มาจะไปก็ไป ไปดื้อๆเลยเนี่ยนะ เออแต่มาไปก็ดีแล้วนี่หว่า ไปเลย ชิว เช้าวันต่อมา ช่างทองก็เปิดอู่ของตัวเองตามปกติ ชาวบ้านสองคนขี่รถมาที่อู่ช่างทอง เพื่อขอซื้อน้ำมันเครื่องไปเปลี่ยนเองที่บ้านแต่ระหว่างนั้นก็ได้ชวนช่างทองคุยไปด้วย หาอะไรนะ เมื่อคืนผีไอ้กึ้งไปอาละวาดในหมู่บ้านงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิช่างทอง พวกข้าก็โดนหลอกกัน ไม่รู้มันไปโกรธใครมา หรือว่ามีใครไปทำอะไรให้มันบ้าหรือเปล่า ถึงได้หลอกคนอื่นไปทั่วอย่างนี้ แทนที่มันจะไปหลอกคนที่ทำให้มันประสบอุบัติเหตุ แต่กลับมาหลอกพวกเราเนี่ย
นั่นสิ แต่ขอละกันคืนนี้อย่ามาหลอกกันอีก ข้าเหนื่อยมากไม่ได้นอนเลย ลูกก็ยังเล็ก
เออเอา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 น้ำมันเครื่องไป เลิกบ่นได้แล้ว ชาวบ้านทั้งสอง ได้ขี่รถออกไปแล้ว ช่างทองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำผิดที่ทำให้ชาวบ้านโดนหลอก แต่จู่ๆผีไอ้กึ้งก็โผล่มาทำหน้าตาภาคภูมิใจ
เป็นไงทอง เป็นไง ฝีมือผมเลยนะทอง ฝีมือไอ้กึ้งเอง จัดการเป็นที่เรียบร้อยชาวบ้านเนี่ยจะได้เลิกว่าเด็กแว้นกันสักที
ประทานโทษครับไอ้กึ้ง ไอ้ผีเวล เฮ้ยที่ข้าต้องการนะไม่ใช่ให้เองไปหลอกใคร ไปหลอกชาวบ้านทำไม ที่สำคัญนะพวกเด็กแว้นนะมันสร้างความเดือดร้อน ไม่เห็นเรื่องไงว่าจุดจบของตัวเองมันเป็นยังไง
เรียกซะไม่ให้เกียรติกันเลย เรียกคุณกึ้งดีกว่าไหม ก็ช่างทองบอกว่าอยากให้พวกชาวบ้านหยุดพูดไม่ใช่เหรอ
แต่กูไม่ได้มีความหมายแบบนั้น เองนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเป็นผีแล้วยังไม่มีความคิดอีกอะ โอ้ย สมควรแล้วไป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 จะไปไหนก็ไปไป
ก็ข้าไม่รู้จะไปไหนนี่
ก็ไปที่ชอบที่ชอบ นะ เชิญครับ
งั้นไม่ไปอ่ะอยู่เนี่ย
เฮ้อ ก็บอกให้ไปที่ชอบที่ชอบไง
ก็กูชอบที่นี่ไง
แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเอง
ก็ข้าไม่ไปอ่ะ
งั้นข้าเจ้าพระมาทำบุญ
เออเอามาดิ จะลองดูเหมือนกันระหว่างพระกับผีใครมันแน่กว่ากัน
แล้วช่างทองก็ทำตามอย่างที่บอกไว้จริงๆช่างทองได้นิมนต์พระมาทำบุญให้กับวิญญาณของกึ้ง แต่เมื่อไอ้กึ้ง หายเงียบไป ช่างทองก็จะดูเงียบเหงา พยายามจะมองหา แต่ก็ไม่เห็นว่า ผีไอ้กึ้งจะโผล่มา เลยคิดว่า ผีไอ้กึ้ง น่าจะไปที่ชอบที่ชอบแล้วจริงๆอืม มันก็เงียบๆเหงาๆไปนะ หายไปไหนวะ แต่มันไม่มาก็คงดีแล้วล่ะ มันคงไม่ได้ฤทธิ์มากหรอกมั้ง เลยไปได้ง่ายๆ ช่างทองยังคงเร่งในการซ่อมรถ ที่ยังคงมีรออยู่อีกหลายคัน แต่ช่างทองที่ซ่อมรถคนเดียวเหงาๆในตอนกลางคืนก็เผลอบ่นถึงผีไอ้กึ้งขึ้นมา เพราะคืนก่อนๆก็มีผีไอ้กึ้ง ที่มาคอยอยู่เป็นเพื่อน เฮ้ยเงียบจริงๆโว้ยวิทยุก็เสีย สงสัยพรุ่งนี้ต้องเข้าเมืองอีกแล้วเด้
คนแก่นี่ขี้บ่นจริงๆเลยนะ
เย้ยโว้ยมาอีกแล้วอุ้ยหัวใจวายไปทำยังไงวะเนี่ย
ก็ดีดิช่างจะได้เป็นผีรุ่นน้องผม เหงา คิดถึงกันก็บอกมาตรงๆเลย จะอ้อมค้อมทำไม
เฮ้ย นี่เองยังไม่ไปที่ชอบที่ชอบอีกเหรอวะ
ก็บอกแล้วไงว่าชอบที่นี่จะไปที่อื่นได้ยังไงเล่า
แล้วบ้านช่องเองอะ เองไม่ชอบไง
ก็ใจมันรักที่นี่ไปแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะเหมือนรักคนที่เขาไม่รักเรา จะไล่ให้ไปยังไงก็ไม่อยากไป อยากจะอยู่กับเขาจริงๆนะตัวเอง
เอ้ยเดี๋ยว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 คนดูเข้าใจผิดหมดเอาเป็นว่าเราดีกันก็แล้วกันนะ
ขอโทษนะตัวเอง
เออข้าก็ขอโทษแต่คนที่เองควรไปหลอกและบอกให้หยุดทำความเดือดร้อนน่ะคือเพื่อนเองนะ ผีไอ้กึ้ง ได้ไปที่บ้านของเพื่อนตัวเอง และยืนจ้องมองเพื่อน ที่กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ ผีไอ้กึ้ง ยิ้มเจ้าเล่ห์ และตัดสินใจ ลอยเข้าไปในฝันของเพื่อน ที่ในตอนนี้ ก็ยังฝันถึงการแว้นรถอยู่ แต่ยังฝันถึงการมีสก๊อยสาวสวยมาซ้อนท้ายตัวเองด้วย แต่ในฝันนั้นเมื่อหันไปมองสาวสวย กลับเห็นใบหน้าของไอ้กึ้งเพื่อนที่จากไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมสาวสวยถึงกลายเป็นสาวอะไรก็ไม่รู้วะเนี่ย
เลิกแว้นเถอะเพื่อนข้าเพราะถ้าเองเป็นแบบข้าแล้วก็ไม่มีวันจะได้เมียสวยๆแบบนี้หรอกนะโว้ย
โหยเขาไม่โง่มันเองหรอกเว้ยอีกอย่างนะข้ามีเงินสาวๆสวยๆติดแน่นอน
ก็บอกให้เลิกไง อย่าให้ข้าต้องทำให้เอ็งมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะ
เฮ้ยวิ่งแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
ผีไอ้กึ้งได้ไปหลอกหลอนเพื่อนของตัวเองทั้งหมด จนในเช้าวันต่อมา ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างน่าตกใจ กลุ่มวัยรุ่นมาหาช่างทอง และขอให้ช่างทองช่วยเปลี่ยนจากรถซิ่งเป็นรถใช้ขี่ธรรมดา ช่างทองรู้สึกดีใจ ที่ผีไอ้กึ้งทำได้สำเร็จ และได้เห็นว่าผีไอ้กึ้ง มีท่าทางที่สดใสขนาดไหน เยี่ยม ได้เลย ข้าจะช่วยปรับให้เท่าที่ปรับได้นะไม่คิดเงินเพิ่มด้วย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ที่หมู่บ้าน ก็ไม่มีเด็กแว้นอีกเลย และช่างทองก็ยังคงระลึก และนึกถึงไอ้กึ้งเสมอ ซึ่งเปรียบเสมือนหลานชาย ที่เขารักคนหนึ่ง แม้จะรู้จักกันผิวเผิน และเพิ่งจะมาสนิทกันตอนเป็นผี แต่ก็ทำให้ช่างทอง รักไอ้กึ้ง ขอบใจนะไอ้กึ้ง เอ็งคงไปที่ชอบที่ชอบแล้วล่ะสิ ไว้มีโอกาสสักวันเราคงได้เจอกันนะนะ
ได้สินะ
แต่เห็นไอ้ชีขี่มอเตอร์ไซค์ล้มหัวแตก
นี่น้าอุทานเนี่ยบาปมากเลยนะเนี่ย น้าบอกเองนะว่าให้ไปที่ชอบ
ไอ้นี่ เอ็งยังไม่ไปเกิดอีกเหรอวะ
ไปเกิดได้ไงล่ะนะคิวยาวเป็นกิโล ระหว่างรอขอมาอยู่บ้านช่างกันแล้วกันนะ
เน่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 บ้านข้าไม่ได้มีศาลผีนะโว้ย
นะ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 ช่างนะ
ไม่
นะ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 
ไม่โว้ย
นะจ๊ะ
ไม่จ้ะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวในวันนี้ ถึงแม้ว่า มันจะดูง่ายดายไปเสียหน่อย ที่แค่การหลอกก็เปลี่ยนใจคนได้ ตรงกันข้ามกับในความเป็นจริง ที่คนเรา ควรจะมีจิตสำนึกได้เองก็ตามแต่นี่ ก็คงเป็นจุดจบ ที่ใครคาดหวัง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่า ปัญหานี้ จะต้องแก้ไขอย่างไร